สวัสดีครับแฟนๆช่องมิสเตอร์ชลครับ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ สบายๆครับวันนี้เป็นวันหยุดนะครับ มิสเตอร์ชล ก็เรียกว่าบังเอิญนะครับ ไปพบ บทเพลงเพลงหนึ่งครับ น่าสนใจนะครับ ก็เลยนำมา ฝากแฟนๆนะครับ ซึ่งก็เป็น พระสุรเสียงนะครับของสมเด็จ พระขนิษฐาธิราชเจ้านะ หรือว่าสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาที่เรารู้จักกันนะครับ ก็ไป รับฟังนะครับ บทเพลง กล้วยไม้ครับ ซึ่ง ไพเราะมากๆนะครับ แล้วก็ ชมความงามของกล้วยไม้นานาพันธุ์นะครับ ดูที่ว่าท่านรู้จักกี่ชนิด
กล้วยไม้ ของเราแต่เก่าก่อน อยู่ในดงในดอนเจ้าซ่อนช่อซ่อนใบ ไกลผู้ไกลพึ่ง เจ้าอยู่ถึงในไหน ใครจะเด็ดจะดมได้เราไม่เห็นเลยใครจะเด็ดจะดมได้ เราไม่เห็นเลยโอ้กล้วยไม้เอ่ย น่าชื่นน่าเชยเจ้าไม่เคยชอกช้ำ เช้าสายบ่ายค่ำ ชื่นบ่ช้ำชอกเลย เดียวนิ่งดูหรือกล้วยไม้ มาชูช่อชูใบ บานอยู่ใน กระเช้า ลืมดงลืมดอย ที่เคยอยู่ก่อนอยู่เก่า ผู้จะคลึงคลึงจะเคล้า ให้เจ้าเช้าลมผู้จะคลึงคลึงจะเคล้าให้เจ้าเช้าลม โอ้ กล้วยไม้เอ่ย เจ้าไม่น่าเลยที่จะมาไหลลง เจ้าลืมซึ่งทุ่งคุ้มพง ลืมลงรอยเอ่ย กล้วยไม้ ของเราแต่เก่าก่อน อยู่ในดงในดอนเจ้าซ่อนช่อซ่อนใบ ไกลผู้ไกลพึ่ง เจ้าอยู่ถึงในไหน ใครจะเด็ดจะดมได้เราไม่เห็นเลยใครจะเด็ดจะดมได้เราไม่เห็นเลยโอ้กล้วยไม้เอ่ย น่าชื่นน่าเชยเจ้าไม่เคยชอกช้ำ เช้าสายบ่ายค่ำ ชื่นบ่ช้ำชอกเลย เดียวนิ่งดูหรือกล้วยไม้ มาชูช่อชูใบ บานอยู่ใน กระเช้า ลืมดงลืมดอย ที่เคยอยู่ก่อนอยู่เก่า ผู้จะคลึงพึงจะเคล้า ให้เจ้าเช้าลมผู้จะคลึงพึงจะเคล้า ให้เจ้าเช้าลม โอ้กล้วยไม้เอ่ย เจ้าไม่น่าเลยที่จะมาไหลลง เจ้าลืมซึ่งทุ่งคุ้มพง ลืมลงรอยเอ่ย กล้วยไม้ ของเราแต่ เก่าก่อน อยู่ในดงในดอนเจ้าซ่อนช่อซ่อนใบ ไกลผู้ไกลพึ่ง เจ้าอยู่ถึงในไหน ใครจะเด็ดจะดมได้เราไม่เห็นเลย ใครจะเด็ดจะดมได้เราไม่เห็นเลย โอ้กล้วยไม้เอ่ย น่าชื่นน่าเชยเจ้าไม่เคยชอกช้ำ เช้าสายบ่ายค่ำ ชื่นบ่ช้ำชอกเลย เดียวนิ่งดูหรือกล้วยไม้ มาชูช่อชูใบ บานอยู่ใน กระเช้า ลืมดงลืมดอย มีเคยอยู่ก่อนอยู่เก่า ผู้จะคลึงคลึงจะเคล้า ให้เจ้า
เป็นอย่างไรกันบ้างครับหลังจากฟังนะครับ พระสุรเสียงของ สมเด็จพระขนิษฐาธิราชเจ้าแล้วแหมมันไพเราะจริงๆนะครับ แล้วก็มิสเตอร์ชลก็อยากจะสอบถามนะครับว่าหลังจากที่ท่านได้ ชมนะครับ ท่านรู้จัก กล้วยไม้ที่มิสเตอร์ชลนำเสนอสักกี่ชนิด หากว่าท่านรู้จัก มากกว่า ยี่สิบ ชนิดนะแสดงว่าท่านเป็นคนที่รักกล้วยไม้นะครับก็แนะนำว่า ความสุขที่แท้จริงของท่านคือการอยู่กับต้นไม้และก็กล้วยไม้ครับ สวัสดีครับ